ใส่ก้มสวัสดีครับเพื่อน ทักทายอย่างเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดสายบุรีนะฮะ อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยจะพาไปดูร้านข้าวยำในตำนานนะฮะที่ ปิดตัวไปแล้วนะครับ คือร้านนี้เนี่ยเขาขายกันมา สามสิบ ปีได้นะครับ มันจะมีคลิปเก่านะฮะที่ผมถ่ายไว้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะก็วันนี้จะพาไปดูร้าน ที่เขาเนี่ย ได้ปิดตัวไปแล้วนะครับ นั่นก็คือร้านแกะซงเราไปดูกันเลยฮะ ฮะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ เนี่ย คนก็จะเยอะมากนะฮะ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เขาจะมาเดินตลาดนัดกันนะฮะ เนี่ยมีของเยอะแยะมากมายนะฮะ จะมาซื้อมาอะไรก็ได้นะครับ เนี่ย วันนี้เราเมื่อคลิปก่อนมันจะมีอยู่แล้วนะครับ ผมถ่ายบรรยากาศของตลาด อ่า แต่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูร้าน ร้านเดียวนะฮะอ่าที่ปิดตัวไปแล้วนะครับ คน ปัตตานีนะฮะหรือว่าคนสายบุรีเนี่ยจะรู้จักกันดีนะฮะสำหรับร้านนี้เนี่ยนะฮะที่ อยู่มานานนะครับ สามสิบกว่าปีนะฮะ นี่ครับ นะร้าน ข้าวยำแกะซงนะฮะ แต่แกะซงก็ยังอยู่นะครับสายก้ม
อะไร
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
<laughs>
แต่ว่าไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้วเนาะ กี่ปีละที่ที่หยุดนี่
อ๋อสามสิบเจ็ดปี
ขายมาสามสิบเจ็ดปีนะฮะคลิปเก่ามีอยู่แล้วผมถ่ายไว้เนาะ แล้วก็ ที่หยุดหยุดหยุดขายนาน
หยุดก็พอทรงลงมานะพอพอซอลงมาไม่ขายละ
ปีหนึ่งได้ยัง
เอาไม่ถึง
ไม่ถึงนะฮะ
ไม่ถึง กี่เดือนล่ะ
อ่า ทำไมถึงหยุดอ่ะ
อืม ไม่รู้ขี้เกียจ
ตาเกาะเหนื่อย
แป๊บพอดีลูกสาวไปเปิดที่ตานีด้วย
อ๋อเปิดแล้วที่ตานี
ฮะ
ไปเปิดที่ตานี อ๋อ ตรงไหนครับ ตรงไหน
เอดียกาโตดูดdiตลาด อ่ากระดาปากีไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ไปดู
อ๋อ แต่เป็นสูตรของแกะซงเลย
ของอ๋ออ๋อลูกลูกสาวคนโต
อ๋อ
ก็ไปขายที่นู่น
ตอนนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้
อ่า
ตอนนี้เดาเดาดูเธอเดาเหมาะสม เพราะอะไร
แปดสิบได้ไหม
ไม่ได้ อ่าเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ ขายมา สามสิบเจ็ดปีได้ไหม
สามสิบเจ็ดปีได้
สามสิบเจ็ดปี โอ้ <laughs> อ่า
เพิ่งหยุดปีนี้อ่ะ
แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะ
อัลฮัมดุลิลละ
ทำดิละ
สามสิบเจ็ดอายุเท่าคนนี้เลย
อ่า อ่าแต่แต่คือถึงจะหยุดขายข้าวยำนะฮะแต่ก็ยังขายอยู่ใช่ไหม
ขายก็ขายแบบแบบนี้แหละ
ขายแบบอ่าขายอะไรบ้างอะ
ขายเครื่องขายบูดู
อันนี้เครื่องข้าวยำใช่ไหมฮะ
ได้
อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำบูดู
น้ำบูดูธรรมดา
ธรรมดา
น้ำบูดูข้าวยำก็มี
อ่าอันไหนที่เป็นน้ำบูดูข้าวยำ
อยู่นี่
อ่า อันนี้จะเป็นสูตรเลยใช่ไหม สูตรที่ที่ขายอยู่ที่ร้านนี้เลยนะฮะ อ่าขายเท่าไหร่เนี่ย
อ่ายี่สิบสอง
ยี่สิบสองบาทขวดหนึ่ง อืม แล้วก็มีข้าวเกรียบนะฮะมี เนี่ยอะไรอะ
อันนี้ไอ้ลูกกะปิ
กะปิเนาะ อ่าแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ
มันมีแล้วมีแต่ปลามีแต่ใบใส่ข้าวยำ
ไม่มีละ อ่านี่ใบอะไรอะ
ใบใส่ข้าวยำ
ใบใส่ข้าวยำ
เออ
นะฮะ โอเคนะฮะ แล้วอันนี้จะเป็นร้านเลยใช่ไหมร้านร้านเดิมเนาะที่แกส่งขายอยู่
ค่ะ ได้
ก็ยังอยู่ที่นี่เนาะ แล้ว คลิปก่อนเนี่ยเรามาถ่ายคนดูเยอะมากเลย
เหรอ
อ่า แล้วก็แกทรงจะฝากอะไรให้กับ ลูกค้าบ้างที่ที่อุดหนุนกันมายาวนานเนี่ย
โอเคสะเลย
ฝากสลามทุกคนนะ
สลาม banyak-banyak ขอให้อายุขอให้รวยๆขอให้อายุยืน
<laughs>
แค่นั้น
เออ
ไม่มีอะไรแล้ว
อ่า
ความคิดถึงที่สุดแล้ว
เยอะเยอะ
แต่จำไม่ได้แล้ว
อืม
ใครใครเป็นใครได้
เนาะอืม
อืมอ่า
คือจำได้ตอนเด็กๆอายุ เรียนประถมอ่ะก็จะมากินประจำ
เหรอ
อืม
นั่นแหละ การรู้ไหมมาถ่ายอย่างนี้หมดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นใคร ตอนนี้จำไม่ได้
<laughs> เออแล้ว
ให้
เนี่ย อ่า
อับดุลลา
อันนี้ยังแข็งแรงนะครับก็มามาให้หายคิดถึงนะครับอันนี้
นั่นแหละ
อืม เนี่ย เยอะๆนะฮะแกก็ยัง สุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่นะอ่าแล้วก็ ยังค้าขายอยู่ปกตินะครับอ่าแค่ไม่ไหวที่ จะทำร้านข้าวยำต่อนะฮะแต่แกบอกว่า ลูกสาวแกเนี่ยก็ ขายอยู่นะครับเปิดขายที่ปัตตานีแต่ไม่รู้ที่ไหนนะฮะใครรู้พิกัดก็ช่วยมาบอกได้นะฮะช่วยบอกได้ อ่ะเนี่ย โอเคนะครับนี่จะเป็นบรรยากาศร้านนะครับเนี่ย เป็นร้านเก่าๆนะครับที่ ที่หลายคนอ่ะ อาจจะคุ้นชินกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีร้านข้าวยำให้มานั่งกินแล้วนะฮะ อ่ะ ก็เอามาถ่าย ให้เป็นบรรยากาศนะครับแล้วก็เผื่อเพื่อนๆเนี่ยคิดถึงนะฮะ นะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่โต๊ะนะฮะ โต๊ะที่แกตั้งข้าวยำอันนี้จะเป็นที่ที่ล้างจานแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เมื่อก่อนมันจะเป็นอะไรนะ ที่ ที่ต้มชากาแฟก็จะมี คลาสสิกอ่ะเขาจะมีพวกอะไรนะจะมี เตาถ่านแล้วก็ใช้ไม้ฟืนในการต้มนะครับต้มน้ำนะฮะ ก็มาถ่ายแบบง่ายๆนะ <laughs> ไม่ได้ เตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรมากนะครับ โอเคนะฮะก็ มาถ่ายให้หายคิดถึงนะฮะสำหรับ แกะทรงของเรานะครับที่ได้ ร้านเนี่ยตำนานได้ปิดตัวไปแล้วนะครับแต่เจ้าของก็ยังอยู่นะฮะใครผ่านไปผ่านมาก็ มา ทักทายกันได้นะครับสำหรับกะทรงของเรา แกะทรงของเรา นะฮะข้าวยำในตำนานนะฮะ สามสิบเจ็ดปีของเรานะฮะ ป้าแกะทรง กินเลยนะ
อ่า
ตายก้ม
อัลกุมสลาม
เยอะ
ความคิดถึงของหมอทรงยะตลานา
<laughs> อ่าโอเคครับ ก็ฝากความคิดถึงไปยังลูกค้าทุกคนนะนะ โอเคนะฮะก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับที่เรามาถ่ายนะฮะก็สายก้มสวัสดีครับคิดถึงก็มาหาได้นะฮะแกะทรง
แต่ว่าไปอุดหนุนลูกกาทรงอยู่ตานีนะอย่าลืม
อ่า
นามฮาริซา
ฮาริซา
นามฮาดิบะ
อ่ะรู้ไหมร้านอยู่ตรงไหนตาเฮา
Kedai pagi dia ไม่รู้เหมือนกัน
เบอร์โทรเงี้ยเหรอเบอร์โทรจำได้ไหมเบอร์โทรลูกเผื่อเขาจะตามไปกิน
ไม่ Dia ngaji soco
อ๋อ
ร่างมาgemuk-gemuk
อ๋อ
อ้วนๆ
ก็ให้ให้ เอฟ ซี ไปลองติดตามดูนะว่าร้านอยู่ตรงไหนนะฮะ
อ่าลองนะ ลองลอง
โอเคครับโอเคนี่แค่นี้กันนะครับพี่ลุงไปก้ม
สลาม